สวัสดีครับพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมจุติยุทธภพเลือดใหม่ Yulgang นั่นเองกลับมาพบกับผม PWF Channel นะฮะส่วนวันนี้มาในคอนเทนต์ของบรรลุเซียนอีกแล้วนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวหล่อมตะนั่นเองเจ้าตัวหล่อมตะตัวนี้มันเป็นสิ่งที่จะปลดล็อกหลังจากที่เราเลเวล100นะบรรลุเซียนจะปลดล็อกมา 11 ชิ้น ซึ่งมันจะเป็นการออฟของมันนั่นเอง ซึ่งมันหาจากไหนทำอะไรบ้างแล้วออฟอันไหนดีที่สุดนะครับผมวันนี้จะมาแชร์กันให้หมดเลย ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันใช้กันแทบจะทุกคนใส่เหมือนกันเกือบหมดนะฮะ เอาล่ะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ
มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop
ถูกกว่าเติมเองเข้าไว มีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
หยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม
อย่างที่ทุกท่านรู้นะครับว่าตอนนี้หลายๆคนคงเลเวล100 แล้ว แล้วก็ปลดล็อกคำว่าบรรลุเซียนนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าตัวบรรลุเซียนตัวเนี้ยพอเราปลดล็อกใช่ไหมครับ จะมีของให้เราใส่ทั้งหมด 11 ชิ้น จะมีค่าเซียนรวมด้วยหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขัดเกลาที่จะต้องถึงบรรลุเซียน 6 แล้ว เสริมพลังเทวะครับผม และก็ EP ร่างของซึ่งตัวนี้จะปลดล็อกตอนบรรลุเซียน 4 หรือ 3 นี่แหละผมจำไม่ได้ละ เอาละครับวันนี้เราจะมาพูดในส่วนของหล่อมตะนั่นเอง ซึ่งหล่อมตะตัวเนี้ยเราจะต้องมีของเซียนที่เป็นสีทองขึ้นไปนะครับ สีทองหรือสีแดงถึงจะสามารถใช้ได้ในการทำออฟหล่อมตะ5ออฟนั่นเอง เอาละครับ แล้วมันจะทำยังไง อย่างแรกเลยครับ เราต้องรู้ก่อนว่าไอของพวกเนี้ยมันจะมีทั้งหมด 5 สีคือสีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีทอง สีแดง แต่ละสีนะครับ แตกต่างกัน status ต่างกัน แล้วก็การใช้งานต่างกัน สีทอง สีแดงจะสามารถหล่อมตะได้ สีม่วง ฟ้า เขียวสามารถใส่ได้ครับ แต่ไม่สามารถทำหล่อมตะได้ ซึ่งไม่คุ้มค่า ไม่แนะนำให้ใส่ฟ้านะครับผม ม่วง หรือว่าเขียวก็ตามนั่นเองนะครับ เอาละครับ พอมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม เรามีสีทองครับ เราก็จะต้องหาออฟหล่อมตะ ออฟหล่อมตะตัวเนี้ยมันหาจากไหนนะครับผม และออฟหล่อมตะตัวนี้นะครับ หาจากศาลาเซียนเหมียวที่ผมอยู่เลย ซึ่งเราสามารถไปที่ป่าแดนใต้ก็ได้เดี๋ยวผมพาเข้ามาใหม่เราไปที่ป่าแดนใต้ครับ แล้วมาที่ประมุขศาลาเซียนเหมียวนะฮะ เรามาคุยเสร็จปุ๊บ ให้เรากดรับก่อนทุกวัน แล้วเราก็กดบวกตัวนี้ ซึ่งแต่ละชั้นจะมี เขียนอยู่ว่าบรรลุเซียน4บรรลุเซียน7ถึงจะเข้าได้ ผมจะเข้าไปชั้น2นะฮะเข้าไปเสร็จปุ๊บแต่ละตัวนะครับ monster จะ drop ของไม่เหมือนกัน บางตัวจะ drop ต่างหู drop แหวนอะไรพวกนี้ อันนี้ drop เฉพาะตัว monster ที่ตีนะ ไม่นับเจ้าตัว elite ที่จะเกิดขึ้นมาเอาล่ะครับ elite ที่เกิดขึ้นมาเงื่อนไขคือยังไง คือเราต้องตี monster 50 ตัวครับ ตีครบ 50 ตัว elite เกิด 1 ตัวนะครับ elite ตัวนี้จะ drop เป็นแบบสุ่มนะครับ ก็คือจะ drop ทั้งต่างหูแหวนสร้อยอาวุธ ชุดเกราะอะไร drop ทุกอย่างเลย แต่ถ้ามาตีตัวนี้นะครับ เสือก็จะ drop เป็นอาวุธกับเสื้อนั่นเองเป็นหลักๆ ถามว่า drop อย่างอื่นได้ไหมก็ drop ได้แต่ 2 อันนี้จะ drop บ่อยกว่านั่นเองนะครับ เอาละครับพอเรารู้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เรามารู้กันต่อว่าเจ้าตัวพวกนี้อันไหน trade ได้ไหน trade ไม่ได้ นั่นคือสีทองจะ trade ได้ สีแดง trade ได้จะต้องเป็นอะไรเอ่ยเท่านั้น ถ้าเรากดส่องไปแล้วนะครับ กดระบุไปเลยปุ๊บระบุไปปุ๊บมันจะไม่สามารถ trade ได้แล้วเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ล็อกมาเลยนะครับ ว่าไม่ให้เรา trade แล้วนะ ถ้าเรากดไปแล้วเราก็จะ trade ไม่ได้นั่นเอง แล้วคราวนี้นะครับ อันไหนบ้างที่ trade ไม่ได้อีก นั่นก็คือสีเขียว สีฟ้า สีม่วงนะครับ แต่ละชั้นนะครับจะ status ไม่เหมือนกัน ถ้าพี่อยู่ชั้น1 status ก็จะลดลงไปอีกเกือบเท่านึง ถ้าพี่ขึ้นมาชั้น2 status ก็จะเยอะประมาณนี้ ถ้าพี่ขึ้นไปชั้น3 status มันก็จะเวอร์ขึ้นไปอีกนะครับ status มันจะเยอะขึ้นตามสีของมันแล้วก็ตามระดับชั้นด้วยนะครับ แต่ระดับชั้นมันต้องใช้ค่าโจมตีเซียนที่สูงนะในการที่จะเข้ามาตี เอาล่ะครับ พอเรารู้จุด drop แล้วเรารู้เงื่อนไขในการทำแล้วนะครับ เราต้องมีอะไรเตรียมอีกบ้างนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวจิตกล้านั่นเอง เจ้าตัวจิตกล้าพวกนี้นะครับ จะเป็นของที่เอาไว้ของระบุเซียน ระบุของเซียนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการส่องชุด หรือจะเป็นการส่องของพวกนี้นะครับ พวกส่องหินหยกพวกนี้นะครับ เรากดส่องไปปุ๊บเราจะเสียจิตกล้าแน่นอน จิตกล้าแต่ละอันใช้ทำอะไรบ้างครับ จิตกล้าสีแดงนะครับผมเอาไว้ส่องอาวุธ ชุดเกราะแล้วก็เสื้อเกราะนั่นเองนะครับถัดไปสีฟ้าเอาไว้กล่อง เอาไว้ส่องพวกประดับนะครับสร้อยคอ หูซ้ายหูขวา แหวนซ้ายแหวนขวานั่นเองนะครับ ต่อไปครับสีเขียวใช้ทำอะไรบ้างนะครับ นั่นคือปลอกแขนซ้าย ปลอกแขนขวา รองเท้านั่นเองนะครับ มันจะใช้ประมาณนี้ส่วนใหญ่นะครับ สีเขียวกับสีฟ้าจะใช้งานเยอะมาก สีแดงจะใช้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันหายากนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ถ้าเป็นอาวุธชุดเกราะเสื้อเกราะนะครับ drop จากบอสเท่านั้น หรือ drop จาก monster ที่เป็นหัวหน้านะครับ ถ้า drop จาก monster ทั่วไปไม่สามารถ drop ได้นะครับ3ชิ้นนี้ ส่วนที่เหลือตกปกติเลยตีมอนตัวไหนที่มีค่าเซียนตกหมดนะครับ เอาล่ะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวออฟกันดีกว่า ว่าตัวออฟ11 ชิ้นน่ะเราใช้อะไรบ้างในแต่ละชิ้นนะครับ เราไปเริ่มที่อย่างแรกเลย นั่นก็คืออาวุธนะครับผม อาวุธตัวเนี้ยมันจะมีออฟแค่เพิ่ม damage ต่อนักดาบ ต่อหมอ ต่อนินจา ต่อธนู ต่อทวนนะครับ แล้วก็ต่อกระบี่จะมี 6 อาชีพครบเลยนะครับ เราจะเลือกใช้อะไรดีล่ะทีนี้ เราเลือกใช้ตัวที่เยอะที่สุด อาชีพที่เยอะที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ครับ ให้เรามาดูที่ leaderboard ก็ได้ เราดูว่านักดาบเยอะไหมกระบี่เยอะไหมทวนเยอะไหมคนที่เก่งๆ หรือคนที่อยู่ใน tier เดียวกับเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาคนที่เก่งก็ได้ เอาคนที่แบบสูสีกับเราที่เราจะต้องสู้กับเขานะครับ แนะนำว่าให้หาดาบกับหมอจะคุ้มที่สุด เพราะว่าดาบกับหมอจะเยอะทุก map ทุกอาชีพทุกเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะครับ หมอกับดาบนี่เยอะเป็นอันดับแรก ๆ เลย แนะนำให้หาดาบกับหมอนะครับผม แล้วการยัดออฟแนะนำให้ยัดไปก่อน แล้วเราค่อยมาแก้ทีหลังก็ได้นะครับ ถัดไปสร้อยคอครับผมสร้อยคอจะมีแค่ 2 แบบนะครับ ก็คือโจมตีเซียนกับ damage critical ที่เหลือไม่คุ้มค่านะครับ ส่วนตัวแนะนำให้เป็นโจมตีเซียน เพราะว่าโจมตีเซียนจะทำให้เรามาลงศาลาเซียนเหมียวได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ค่าโจมตีเซียน อีกอันหนึ่งที่เหมาะก็คือ damage critical ผมแนะนำว่าทำสร้อยมา 2 อันเป็นสร้อยทองทั้งคู่ เป็นสร้อยอันหนึ่งที่เป็นโจมตีเซียน อีกอันหนึงเป็น damage critical นะครับ เอาไว้สลับฟาร์มกับเอาไว้ลงศาลาเซียนเหมียวทำไว้ 2 อันจะดีที่สุดเป็น damage critical กับโจมตีเซียนนะครับ หรือถ้า มันหนักเกินไปก็แนะนำว่าทำโจมตีเซียนเป็นเส้นเดียวก็ได้นะครับ ถัดไปครับเป็นชุดเกราะ ชุดเกราะตัวนี้นะครับจะเป็นลด damage ต่ออาชีพนะครับผม 6 อาชีพเลยนะครับ เราจะใช้อะไรดีเลือกใช้แนะนำว่าให้ใส่เป็นหมอหมดเลยก็ได้ หมอกับธนูนะครับ เพราะ 2 อาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่แรง แล้วก็คนจะเติมหนักด้วย 2 อาชีพนี้ แนะนำว่าเป็นหมอนะครับผมกับธนูจะใช้ได้ออลาวมากๆสำหรับหลายๆเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถัดไปส่วนเกราะครับผม ส่วนเกราะจะมีเพิกเฉยต่อการป้องกันครับผมเป็นต้านเพิกเฉย กับอีกอันหนึงก็คือต้าน critical จะมี2 ออฟที่น่าสนใจ แต่ส่วนตัวแนะนำว่าเป็นต้าน critical 5 อันไปเลยก็ได้นะครับ ยัดเป็นต้าน critical หมดเลย ถัดไปครับหูซ้ายกับหูขวาเหมือนกันแน่นอน นั่นก็คือโจมตีกังฟู ไม่ต้องไปมองถึงออฟดูดพลังเวทหรือออฟอื่นๆเลย โจมตีกังฟูดีที่สุดแล้วสำหรับหูซ้ายและหูขวานะครับผม แต่ถ้าคุณเล่นเป็นนินจาหรือธนู มันจะมีอีกออฟหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโจมตีปกตินั่นเอง โจมตีปกติก็น่าสนใจครับ ไม่ใช่ว่าโจมตีกังฟูจะดีเสมอไป บางอาชีพใช้โจมตีปกตินะครับ อย่างนินจากระบี่หรือธนูพวกนี้ แต่ส่วนตัวมองว่าโจมตีกังฟูจะดีที่สุดสำหรับคนที่งบไม่มากแล้วฟาร์ม monster อย่างเดียวนะฮะ ถัดไปครับ แหวนซ้ายแหวนขวาครับ แหวนซ้ายแหวนขวาง่ายๆเลย ดูดซับ damage กับบล็อก damage มีอันไหนใส่อันนั้นไปก่อนนะครับผม ยัดไปเลยครับ จะเป็นดูดซับก็ได้หรือบล็อก damage ก็ได้นะครับ มันช่วยทำให้เราถึกขึ้นทั้งคู่นะครับผม ถัดไปครับกำไลซ้ายกำไลขวาหรือปลอกแขนซ้ายปลอกแขนขวานะครับ มันจะมีอยู่2ค่านั่นคือโอกาสอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็คือทำให้เราสามารถตีติด critical แต่ว่าตีติด critical ตัวเนี้ยมันจะมีผลกับ monster เท่านั้นเท่าที่ผมไปสืบข้อมูลมาเนาะเห็นทุกคนหลาย ๆ คนบอกว่าไอ้ damage ศักดิ์สิทธิ์ตัวเนี้ยมันติดเฉพาะ monster นะครับไม่สามารถติดกับคนได้ อันนี้ถ้าใครรู้ว่ามันสามารถใช้กับคนได้ก็สามารถบอกได้นะครับ ส่วนตัวนะครับมี damage กังฟูกับโอกาสอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งผมแนะนำว่าเป็นโอกาสศักดิ์สิทธิ์จะดีที่สุดนะครับยัด 5 ช่องเลยก็ได้ หรือถ้าใครอยากได้ damage กังฟูก็ได้เช่นกัน มันมีผลกับคนนะครับ damage กังฟูไม่ใช่กับ monster อย่างเดียวสองข้างก็ลองดูว่าเรายัดอันไหนได้นะครับ ถัดไปครับรองเท้าอันนี้จะมี 2 แบบเลย นั่นก็คือเพิ่ม damage ต่อ monster ทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นยัดไปเลย 5 ช่อง อีกอันหนึ่งครับ จะเป็นฟื้นฟูเมื่อฆ่า monster ได้นะครับฟื้นฟูเมื่อฆ่า monster ได้ มันจะใช้ได้ก็ตอนเมื่อเพื่อนๆฟาร์ม monster ได้ยากยิ่งขึ้น หรือว่าฟาร์มแล้วรู้สึกเอ้ย monster ตีผมแรงจังผมยืนไม่ไหวเลยจะตายตลอดเลยทำยังไงดี ใช้เจ้าตัวฟื้นฟูนะครับผมเมื่อเราฆ่ามอนได้เราจะได้เลือดคืนมา 0.1% หรือถ้าเราใส่ครบ 5 อันก็ 0.5 เลือดก็จะคืนมายิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งฟื้นฟูเยอะนะครับเอาไว้ใช้อีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่เราปล่อย bot นะครับตีมอนอยู่แล้วอยู่ดีๆคิดอะไรไม่ออกมีคนมาตีเราถ้าเราฆ่า monster เลือดเราก็จะเด้งจะทำให้เราตายยากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถามว่าจะไม่ตายไหมก็ตายอยู่ดีนะครับถ้าเขาลุมตีนะเอาล่ะครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ 11 ชิ้นนะครับผมแต่ละออฟใช้อะไรบ้างเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูกันดีกว่าอีกนิดนึงนะครับว่าเราจะยัดออฟยังไงนะครับผมไอการยัดออฟเนี่ยเราสามารถกดหล่อมาตะตรงนี้ได้เลยซึ่งการยัดไปนะครับก็คือกดคลิกจากขวาไปทางด้านซ้ายแต่ละรูจะมีโอกาสติดไม่เหมือนกันด้วยนะเรามาดูกันก่อนแต่รูคืออะไรรูแรก 100% ไม่ว่าพี่จะยัดไปกี่ช่องแล้วรูแรกจะติด 100% แน่นอนรูที่2ครับมันจะเขียนว่า 75% ให้เรากดตรงเนี้ยไปนี่มันจะติด 75% โอกาสติดมันจะง่ายมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นรูที่5ล่ะรูที่5 20% รูที่6รูที่7จะเป็นของแดงนะครับมันจะมีส่วนข้างล่างอยู่ให้เราใส่ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะออฟเจ้าตัวรูสุดท้ายกันนะครับรูที่5โอกาสติดมันจะอยู่ 20% ซึ่งมันจะยากมากเราสามารถใส่ยันโชคลาภเพิ่มโอกาสติดของมันได้นะครับถ้าไม่ติดก็ออฟจะหายไปเลยแต่ว่าออฟตัวของขวาตัวเนี้ยไอ้ปลอกแขนซ้ายตัวเนี้ยจะไม่หายไปนะครับแม้ว่าเราจะออฟจนหมดแล้วนะครับของทุกชิ้นของชิ้นนี้จะไม่หายไปจะไม่สูญสลายแน่นอนนะครับมันจะบอกว่าหินเซียนปัจจุบันเป็นไอเทมว่างเปล่าแล้วเราสามารถเอาไปย่อยทิ้งได้นะครับแต่ว่าถ้าไหนเรายังไม่ส่องเราจะไม่สามารถย่อยทิ้งได้นะครับจะต้องย่อยก่อนส่วนใหญ่นะครับของทองกับของแดงเขาจะโยนทิ้งถ้าเราไม่ใช้เราไปโยนทิ้งเลยเพราะมันย่อยไม่ได้นะครับแล้วไม่สามารถกดขายด่วนได้ด้วยนะฮะเอาล่ะครับวันนี้นะครับผม PWF Channel ก็มาแนะนำพี่ๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวบรรลุเซียนหล่ออมตะนะครับว่าออฟอันไหนเหมาะออฟอันไหนคนใช้เยอะนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปเพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับว่าเอ้ยวันนี้คนทำคลิปหล่ออมตะด้วยลองใส่ออฟตามนี้ผมบอกเลยว่าแจ่มแน่นอนนะครับส่วนวันนี้ผม PWF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็เติมเกมพอประมาณเพราะว่าเกมนี้กินตังค์มากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าส่วนนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับสวัสดีครับผม